โอเค สำหรับวันนี้เราจะมาสู้ บอสกันโดยที่ ใช้แค่ ตัว super rare rare special normal กันฮะ อันนี้ออก อันนี้ออก ใช้ได้แค่พวกนี้นะฮะ เดี๋ยวจัดเซตก่อน แต่สู้แค่2ด่านนะ2ด่านแหละเพราะบาฮามุดผมสู้ไม่ได้จริงๆ เอา super rare super rare เอาอันนี้ไปละกันแฮกเกอร์ วอลคิลี่น่าจะไม่ต้องใช้นะ ไปเลย โอเค ไปเลยมาทาดอน่าจะจัดการได้ <laughs> โอเค ทีนี้สู้ไป โอ้ หายเรียบเลยเมื่อกี้ ส่งมั่วๆไปนะ นั่นชนะละ ไปแล้ว ต่อไปนะ ด่านที่2 The Emperor of Darkness เอาผิดทาง คราวนี้เจอสีแดง สีแดง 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 เอาอะไรไปดี เอา มาทาดอร์ไม่ต้องเอาละกัน แม้มันจะสู้สีแดง เอาแฮกเกอร์ออก อันนี้อูเบอร์ อันนี้ละกันไม่เคยใช้ ไม่ต้องเอาตัวช่วยหรอกเนาะ เฮ้ยกันได้จริงดิ ต้องหาตัวแรกสักตัวหนึ่งไปล่อให้ ปีศาจตีก่อนนะ สี่ตัวข้างบนเนี่ย คือเอามาทำคอมโบนะฮะ ก็ แบบมีได้ใช้อยู่ โอ้โห ตายเรียบ โอเค เด้งหนึ่งรอบเลยฮะ เหมือนปีศาจน่าจะต้องเด้ง3รอบมา นั่นไง ตายหมด ไปเลยทอแคท ไม่ใช่แมวกระสุน ทอจริงๆนะ อันนี้ หยุดเวลา อ๋อ คล้ายๆ Apple Cat นี่หว่า โอ้โห อุ้ย Apple Cat นี่ ถ้ายังไม่ถึงร่าง3ตัวนี้คือสู้ได้แน่นอน แต่เสียดายราคาแพงกว่า เอาเล่นไม่ได้เลย ไม่มีตัวอะไร เอาเข้าไป โอ้โห อันนี้คือแบบ โอ้โห ทุบจนฐานพังเลยนะเนี่ย ใน mission อะไร น่าจะไม่มี ก็ต่อไป เราลอง ผ่านด่านโดยการ ใช้แค่ แมว แมว rare กับ special เท่านั้น น่าจะผ่านได้แหละ special ต้องเอาวาคิลี่มา วาคิลี่ เจนมา อันนี้ แล้วกัน แล้วก็ฮาร์ดฟูลแฮปปี้ ไม่รู้เอามาทำไม <laughs> แรออก ปารีสก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ก็ เอาอะไรดีอะ แค่นี้ก็น่าจะไหวแล้วแหละ เปลี่ยน combo ก่อน combo เป็น ทัสเบก เอาเป็น unit speed ละกัน โอเค อันนี้แรนะ แล้วก็ เอาปารีส โอเค ไป อันนี้ด่านที่เป็นหัวคนก่อน ไปเลย แค่ยีราฟก็น่าจะพอผ่านได้อยู่ แล้วก็เอาไปช่วย หมูสู้โอเค โอเคกระเด็นไปแล้วหนึ่งทีอู้ ดีนะตัวนี้ไม่ตายอ่ะ Infernal ไปเลยวอลคิลี่ โอ้ตายพอดี แค่นี้ก็ผ่านแล้วดิ โอ้โหบอกเลยกากมาก โอเค ผ่านแล้ว ต่อไป ด่านที่สอง ไปเลย นี้เหมือนเดิมฮะเอาเจ้าตัวเล็กไปกัน ได้อยู่ สวยแล้วสวยแล้ว นี่แน่ตบให้หมด ไปเลย ฆ่ามัน โอ้โหกระเด็นคู่ อ้าววาคิลี่ตายแล้ว อู้ ตายเกือบหมด ไม่ อย่ายิง โอ้โห เหลือแต่คอ เออ มันกระเด็นแล้วมันจะยิงอีกรอบ อีกรอบ เอือ มาอย่านะ บาคิลี่ตายอีกแล้ว สู้สู้มา หายเกือบหมด โอเค มันตายแล้ว โอเค ชนะแล้ว ก็สำหรับวันนี้ลาก่อน บาย